สวัสดีครับ สุนทรียศาสตร์แห่งการดัดไม้กระบวนไทย ซึ่งเปรียบได้กับการสร้างสรรค์ศิลปะที่มีชีวิต ซึ่งต้องอาศัยระยะเวลาและความเชี่ยวชาญในการทำโดยเฉพาะการดัดไม้ให้สวยงามตามแบบแผนไม้ดัดไทยครับ
ไม้ดัดไทยนิยมเล่นกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังจะเห็นได้จากหลักฐานภาพไม้ดัดที่ปรากฏในภาพจิตรกรรมฝาผนัง แสดงให้เห็นถึงความนิยมในการเล่นไม้ดัด เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือน สมัยก่อนไม้ดัดไทยจะนิยมเล่นกันในวัด ในวัง บ้านเรือนคหบดีของขุนนาง หรือบ้านผู้มีฐานะมั่งคั่ง ว่ากันว่าไม้ดัดเป็นของมีค่าที่ผู้ใดมีจะช่วยเสริมบารมีแสดงออกถึงฐานะเจ้าของเรือน นอกจากนั้นไม้ดัดยังแสดงออกถึงจิตใจผู้เลี้ยงดูว่าเป็นผู้มีความสุขุมเยือกเย็น เพราะกว่าจะได้รูปทรงที่สวยงามตามตำราไม้ดัดไทยนั้น ผู้เลี้ยงต้องคัดสรรตั้งแต่ลำต้นตอนไปขุดมาปลูกนำมาดัด เลี้ยง บ่ม เพาะเป็นเวลาหลายปีกว่าจะเป็นไม้ดัดที่งามบริบูรณ์
เอาละฮะเห็นง่วนๆอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นอาจารย์ที่วันนี้เราจะมาคุยเพื่อขอความรู้เรื่องไม้ดัดไทยนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับเอาละฮะผมแนะนำอาจารย์ก่อนนะครับ อันนี้อาจารย์พัฒวรรณขำสิรินะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของไม้ดัดไทยกับเราในวันนี้นะครับ อาจารย์เล่าให้ถึงความเป็นมาของตัวไม้ดัดไทย มันมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ไม้ดัดไทยนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาค่ะ จนกระทั่งมาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้รับความนิยม
ครับ
อย่างมากนะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อาจารย์ครับแล้วไม้ดัดไทยกับไม้ดัดต่างชาติมันมีความต่างกันยังไงครับ
ก็คือถ้าเป็นไม้ดัดต่างชาตินะคะ ก็จะนิยมใช้เป็นพันไม้ทั่วๆไปที่สามารถหาได้อะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ดัดไทยเนี่ยเราจะใช้พันไม้ที่เป็นไม้ไทยๆของเราเลย
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะอย่างเช่นต้นตะโกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม้ดัดไทยเราเนี่ยคือถ้าของต่างชาติเขาจะทำแค่ลักษณะของการจัดช่อแล้วตัดเลยตัดแต่งอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไม้ดัดไทยเนี่ยเราจะมีแม่แบบที่เรียกว่าเป็นแม่แบบไม้ดัดทั้งหมด9รูปแบบ
โอ้เหรอฮะอาจารย์ไล่เรียงให้หน่อยได้ไหมฮะว่า9แบบไม้ดัดไทยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีรูปแบบที่1นะคะ ก็จะเป็นไม้ขบวน 2ก็คือไม้ฉาก 3นะคะไม้หกเหียน
ครับ
4ไม้เขนค่ะ 5นะคะไม้ป่าค้อม 6นะคะจะเป็นไม้กำมะลอ 7จะเป็นไม้ตลกค่ะ 8จะเป็นไม้ญี่ปุ่น แล้วก็9ก็คือไม้เอนชาย
อย่างที่อาจารย์บอกว่ามี9ประเภทแต่อย่างที่เราอยู่ตรงนี้นะเป็นเขามอที่วัดประยูรที่นี่นะฮะเดินผ่านมาเนี่ยเราเห็นเนี่ยว่ามีครบทั้ง9ประเภทไหมครับอาจารย์ฮะ
ที่เท่าที่เห็นยังมีไม่ครบนะคะส่วนมากก็จะมีเป็นพวกไม้เขน
ไม้เขน
ไม้ขบวน
ไม้ขบวน
ค่ะแล้วก็ไม้เอนชาย
ไม้เอนชายมี 3ประเภทนะในเขามอนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุยกันนะครับวันนี้พอเรารู้ประเภทแล้วเนาะว่าที่เขามอเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าข้างๆนี้นะฮะเรามีเป็นตัวอย่างนั่นก็คือต้นตะโกอาจารย์สาธิตให้หน่อยว่าการทำต้นตะโกเป็นไม้ดัดทำยังไง
ลักษณะกิ่งเขาจะเยอะนะคะก็เลยจะดัดให้เป็นในรูปทรงของไม้ขบวนซึ่งจะให้มี9ช่ออันดับแรกนะคะอันไหนที่เรากิ่งไหนที่ไม่ใช้เราจะค่อยๆเล็มออก จัดให้มันเป็นทรงคือ มีด้านขวาด้านซ้ายนะคะด้านบนด้านล่างให้ไขว้กันไปเราจะไม่พยายามไม่เอากิ่งให้มาอยู่ในทิศทางเดียวกัน
อ่าฮะ ครับครับ อ่า
ดูว่าเราจะจัดให้เป็นต้นไม้รูปทรงแบบนี้จะได้รูปแบบไหนถึงจะเหมาะใน9รูปแบบของเราไม้ดัดที่นิยมนะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือตะโกแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นข่อยนะคะเป็นมะสัง
โอ้ อืม
ค่ะโมก
โมกเนาะ
ค่ะต้นไม้ที่มีลักษณะที่เป็นไม้เนื้อแข็งอะค่ะสามารถใช้ได้หมดตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ลวดเราจะทำให้มันเป็นดึงให้เสมอกันก่อนนะคะ ดึงให้เสมอกันก่อนแล้วก็เอาไว้ที่โคน
อืม ครับครับ
เสร็จแล้วเราก็จะพันกิ่งเขาในลักษณะ
ครับ
45 องศา
45องศา
ค่ะ
ครับ
ตรงการพันลวดเนี่ยจะมีผลกับกิ่งขนาดของกิ่งไม้นะคะ
ครับ
ก็คือถ้าเราพันห่างเกินไปนะคะกิ่งก็จะเล็ก ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราต้องการให้กิ่งใหญ่นะคะเหมือนไม้พวกตระกูลบอนไซเขาก็จะพันให้ถี่พันถี่
ครับ อืม อืม ครับครับ
ทีนี้ถ้าเราลองดัดแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถดัดได้ก็ต้องทิ้งระยะไว้ สักประมาณ2เดือนค่ะถ้าเกิดว่า2เดือนแล้วยังไม่สามารถดัดได้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นลวดที่เบอร์ใหญ่ขึ้น
อ๋อนะฮะเราก็ต้องสังเกตตลอดว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะต้องคอยสังเกตตลอด
นะฮะถ้าใครอยากจะมาทำเรื่องของไม้ดัดไทยอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็สำหรับไม้ดัดนะคะก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะคะเดี๋ยวนี้ใน YouTube ก็จะมีคลิปสอนนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มที่เขาทำไม้ดัดเป็นอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นในหลายๆอำเภอค่ะในจังหวัดราชบุรี
ครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ทั่วประเทศ
ครับนะฮะ
ใกล้ที่ไหนไปขอความรู้ได้ที่นั่นเลยค่ะ
นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ใครสนใจนะฮะก็สามารถ search อินเทอร์เน็ตเข้าไปดูได้เลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเนาะในการที่เราสามารถเอาประยุกต์เอาเรื่องของต้นไม้เนี่ยมาเป็นความสวยงามแล้วก็เพิ่มมูลค่าสร้างเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่คือเอกลักษณ์แห่งไม้ดัดไทยอีกหนึ่งคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยที่ควรสืบสานให้อยู่คู่แผ่นดินไทยไปตราบนานเท่านานสวัสดีครับ